สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคน มาพ้อกับสาวน้อยอีกแล้วเด้อจ้ามื้อนี้สาวน้อยสิลงคลิป ลูกสาวเพิ่นมาแต่กรุงเทพ เพิ่นเอากระต่ายเอาหนูมาให้พ่อกับแม่เลี้ยง <laughs> สาวน้อยก็ว่าแม่นสวนสัตว์อะโลด ว่าแม่นน้อยโตบักหลายโตนึงเด้อจ้า สาวน้อยสิพาเบิ่งเด้อ นี่นะก็ ซื้อตัวแม่มาได้บัดนี้
แม่มันอยู่ในหันอันนั้นหนูนั่น
เว้ ย
อันนี้หนู
เอา เบิ่งดูทั้งหนูทั้งกระต่ายเบิ่งดูตายมันดีๆน้องเดียวเห็นว่าลูก
โอ้
เอ้
ยเนี่ยบอกว่ากูขันไป
ย ซื้อขนมากค่ะ ว่าจะเลี้ยงอะไรกระต่ายนี่ตาหักนี่กระต่ายผูหรือแม่นี่
คือมันตั้งชื่อว่าหยังบ่
ฮะ
โอ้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 
แม่มดไข่อยู่นี่แล้วนี่โอ้
มันหนาวดิมันคน
อันนี้กระต่ายอันที่ออกนี่หนูมันบ่บ่แป้ง
กระต่ายเอา
เอา
โอ้เสียหัวมีแต่
นี่ก็ใช้ตัวใดกระต่ายเขาเป็นกระต่ายตัวใด
อันนี้ก็ตายหาตัวแล้วก็แม่มันอยู่หันแม่ก็พอมัน
เอาอันนี้ก็ตั้งหากนี่
อันนี้หนู
บู๊
หนูอย่างหนูจะเป็นเตะ
อันสวนสัตว์เปิดเขาเขียวแล้วเนี่ย
หนูตะเข้า
มึงดูมึงดูมันน่าคน
โอ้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 ตัวอยากให้มันกินบาดนี่
อัน อันสวนสัตว์เปิด
นี่หัวอาหารเลย
นี่
หัวอาหาร
โอ้อันนี้ตัวอีหยังก่อนนี่
เด้อพี่น้อง
หนู
หนูแก๊สวี่
หนูที่ สวนสัตว์นั่นน่ะคนสัตว์เลย
หนูยังมาคือบ่คือทางเฮาสิสูหนูยังสิ
หนูสิ่งตาสวด
บ่แม่นหนูสิ
เย้ย
มันเหย่าเบิดแล้ว
นู่นน่ะ
มันหนัก
ซุมนี่เป็นเป็นแม่หมดนั่นบ่นี่
มันใหญ่รถนี่แล้วเอาหิวได้แล้วล่ะเอาเลี้ยง
ตัวนี้ตัวผู้
อันบ่บ่เป็นจะ
ใส่ลูก
ตัวนี้ตัวแม่
ออกลูกตัวบ่เป็นจะออกลูก
คอยว่ามันม่านล่ะนี่มันสว่างกลมๆมัน
บูมันจะกลายเป็นออกสวนสัตว์ที่นั่นเลี้ยงเนี่ยเอ้ย
อาถือเอานี่ ของอยู่บน
เอาหนูไอ้แป้งเธอเอาของยายไปเอ
จะได้ เอาเอาหนู
อยายไปเลย
เอาอันนี้จังบ่หนัก
ลูกสาวเด้อพี่น้องลูกสาวมาแต่
โอ้ยนักก็ก็หิวก็ได้อยู่เอาสองถังมันนวด
กรุงเทพเขามา ยามแม่กับพ่อ
ของนี้มาไป
กับย่า มาขนของมาขนของ พอแล้วแล้ว
นี่ยังของคุณอันได้บุญอ่ะ
สมของเก่ามันละมั้งขนของเก่ามา
ใหญ่บาด
อ๋อที่ลาตัวนั้นอันอันได้ตัวไหนกูจะเอาออกเอาเมียกัน
มันเต็มห้องอะเด้ เอาไปซื้ออีหยัง อันใดสิเอาไว้บ้าน
อีหยังเนี่ยปล่อยแป้ง
เอาลงเบิด
เออเอาไป
เอาลงหมดจังหันหามันอยากเอาเป็น
อันนี้ของยาบุญนี่ล่ะแดงๆหนัก
งาของเดี๋ยวเนี่ย
เดี๋ยวมีบักคำนะ
เลยยาเรื่อง
มีบักคำในเหนียวนี่เนี่ย อันนี้บักคำบักลม
จม
โอ้นักอยู่ดิคน
มันหนักเลย
เอาสิถืออันเบาๆ
มันนักเหรอมันนัก
หนัก
เนี่ยหน่อยเอ้ย
ปิดแล้วประตูคือว่าปิดประตูทางไหนมีหยัง พุ่นน่ะ มามาไผสันนี่ เห็นหงอยู่บ่ เฮ็ดจังไดกินวะ
มันได้ขึ้นนี่แหละ
จังเฮ็ดบ่นี่กินนั่นหมกกันนั่นแล้ว
มันหลายก็จังเอาไว้เฮ็ดมื้อ
ผมเนี่ยสาวเหรอพี่บ่อยู่ใหญ่กว่าใหญ่เหรอ
เอาใส่ล่าง เดี๋ยวมันเลือกเอากระเป๋าคือของหลาย
เออเอาไปพาดคนเด้อ
พูดทำไปหาเย็น
ไปทาน
มากับยา
แต่ย้อนกูก็จะไปถิ่มอยู่นั่นกูจะใส่ตัว
ทั้งหนูทั้งกระต่ายก็ยังวะ
หนูแฮมสเตอร์แล้วหนูยังก็ปล่อยแป้ง
เอ้า
แกปปี้ฮะ
หนูแกดดี้
หนูแก๊บแก๊บบี้อ๋อ อันนี้กระต่ายบ่
อันนี้
อันนี้กระต่ายน้อย
อันนี้ก็ กระต่ายหน่อยมันเขาก็ขอด
ตะขอดผู้ใดอยากได้มาเอาเด้อพี่น้อง กระต่าย
ในกรุงเทพเขาขายตัวละร้อยห้าสิบ มันบ่กินนมติ
รอ ต้องรอมัน
ใช่แม่
กิน
เซานมก่อนสองเดือน
มันลูก ใช่ก็ลูกแม่มัน
ฮะ
สองเดือนจึงสิเซานม
ใช่ก็แม่คุณน่ะแม่กระต่ายนี่เด้อพี่น้องนี่โตแม่มันแม่ก็พอ อันตัวนี้น้อยนะหัวตะออกใหม่
มันมีจักตัว
บ่เอาบ่ลุงเอาไปเลี้ยงแม่
มันมีจักตัวล่ะ
หุ่น
ลูกมันเจ็ดเจ็ดตัวหกตัว
ใส่ลูกมันบัด
บ่ลูกห้าโตหุ่น
อยู่ข้างใน
ให้ ให้อ้ายไปเลี้ยงจัก
แต่ว่ามันทันเศร้านมได้
ปีนึงอย่าง
มันบ่ทันได้เศร้านมถ้ามันเศร้านมจัง
หัวตะออก
เออเออ
มาไปเลี้ยง
สิไปสิไปหาโกเฮ็ดกรงให้มันดีๆนะ
อืมเอาไปเลี้ยงช่วยนะ
ฮะใช่
พูดลูกมันลำมีสอง
บ่ฮู้ว่ามันสิ เศร้านมก็สิโดนอยู่เด้
อีกสองเดือนนะท่าน
บ่อ้ายขอไปเลี้ยงหรอวะ
มันสิบ่ตายบ่เนาะถ้าอีปล่อยอยู่นี่
ซื้อซื้อยังให้มันกินอ่ะมันมีหัวอาหาร
ก็ตาย
ตายแล้ว
ให้มันกินอยู่
เพิ่นว่าหัวอาหารกับ
เรื่องเล่าได้
มันว่าหัวอาหารกับพวก
เดี๋ยวสิซื้ออาหารมาไว้ให้ส่งมาให้
ผัก
มันมันมีหัวอาหารอยู่ล่ะหัวอาหารกระต่ายเฮา
มีอยู่จ้ะ
มีเขาก็บอกร้านค้าเขาขายก็มี
ผักอิหยัง
บ่
อยู่ผักนี่นี่ลูกมันเห็นบ่
ก็ได้ ผักให้มันกินน้ำแน่ก็ได้หญ้า
ตัวดำๆตัวมนๆนี่จะตาหักนี่พวก
หญ้าก็กินได้
เออนี่นี่นี่ที่เอาสองตัวนี่นี่เอาสองตัว
พวกจังซี่ พวกจังซี่ มีผู้หรือแม่เบิ่งเพศมันน่ะบ่ลูก
ให้
เบิ่งบ่ทันได้สองเดือนก็ยังเบิ่งยาก
บ่ฮู้ว่าแม่บ่ผู้
อันนี้อุ่นได้บ่แป้งแป้ง
นี่พวกพวกนี่หนู
ขายขายตัวจักบาทบัด
ตอนหนูซื้อมาตัวสีดำคนขายมันว่าโตแม่ก็เลยเอามานึกว่านึกว่าตัวแม่สอง
ขายตัวละจักบาทลุงว่า
ตอนที่ซื้อมาตัวร้อยห้าสิบ
ตัวละร้อย
ตัวละจักบาทบ่
ตัวละร้อย
กะกะช่วงช่วงมันสิเฮาสิเอาออกจากแม่มันได้พุ่นล่ะจังสิมาเอานะ
ตัวละร้อยค่ะ เอาไปเลี้ยงโลด
ตัวตัวละร้อย
ต่างเลี้ยงซอยกันนี่ล่ะเอาตัวละร้อยก็ได้
แม่นแบ่งแจกเลี้ยงนั่นล่ะตัวละร้อย
เออ เอาไปเลี้ยงไว้ถ้าเบิ่งซื่อๆนี่ล่ะ
อืม
อันนี้อุ่นนุ่ม
เห็นบ่ของยังสิเลี้ยงไว้ถ้าเบิ่ง
อุ่นบ้าน
แม่น
อุ่นก็ได้
เลี้ยงไว้ถ้าเบิ่ง
เขาเลี้ยงไว้ถ้าเบิ่งซื่อนี่
อุ่นเตาแก๊ส
มันก็ตาหักป้อนนมมันแป้ง ยามใดลูก นี่ซุมนี่ก็ตาหักอยู่นี่
อยู่ใส่นมมัน
บางนี้มันเป็น
นี่บ่
เอามันไปกิน
เอือ
กะว่า
แม่น่ะ
มันมักหงายท้องยามบุญ
กะว่าเฮาสิเอาออกไปเลี้ยงได้ไปบอกอ้ายเด้อ
เอามันไปกินนมมันแม่มันบ่ปล่อยเข้าไปบ่
เอาไปเลี้ยงเลย
บ่แป๊บ
หลายตัวโพด
แม่มันบ่ให้กินต้องจับจับแม่มันไว้
แต่ว่า ไอ้เดี๋ยวเอาเงินมาไว้ให้ก่อน
เอาลูกมันไปใส่
เฮ้ยก็ตายแล้ว
เดี๋ยวเอาเงินมาไว้ให้ก่อนถ้ามันนี่
ยัง
ดูมาแบบบ้านตาย
มันจะ
ถ้ามัน
คักๆนี่
ทายหนาหลาย
ออกจากแม่ได้นะ
อย่าถ่ายหน้านะ
เจ้าหนูเจ้าหนู
มันหากิน
อย่า
เจ้าหนู
บ่เป็นบ่เย็นปล่อยเขาเย็น
ถ่ายหน้านะ
เฮ้ย
เขาได้ นม
ฮะ
นั่นสิได้ป้อน
บ่ลูกมัน
มันฮู้จักมันสิเฮ็ดเอาตัวเจ้าของมันเนาะ
หามันหนีนั่นแล้ว
อีปอยก็เบิ่งนำเยื่อยว่าสิเฮ็ดวิธีใดมันสิบ่ยากตาตีบัลเล่ตายอยู่ดอก
เฮ้ย บ่บ่ได้กินดอกสูเจ้า
บ่ตีได้บ่เละบ่มักแมวบ่มักบ่เละ
ยากเด้อ อ้าวคือได้ใส่หมวกแล้วเป็นลูกชายหลาคัน
วิดีโอลงคลิปเลยมายี่หาย
อืม
นี่มาดูพี่นิว
ลง YouTube บ่เด้อลุง
เออลง YouTube ไปยี่หายเหรอ
นั่นน่ะ นิวน่ะบ่มีเวลาก็ต้องดูแลสัตว์ให้เย่เด้อ นิว ดูแลให้เย่เดี๋ยวมันสิตาย
ก็สิคือหนูนี่แหล้วสิฆ่านี่แล้ว
นิวน่ะมันบ่มีเวลามันสิเล่นแต่โทรศัพท์กับนี่น่ะ เอาเอา ได้หางเกิดบ่บัดนี้ เด้อพี่น้องมากินกุ้งกินไก่ไก่ย่างหาดาวบ่เย่ซื้อมาให้กิน กับอิหยังก็อันกลมๆนะเขาเอิ้นหยังก็นิ้วแม่เอิ้นบ่เป็น
โมโนน่า
โบโดนาโบโลนาโบ โบโลนาถือกิ้งน้องเพิ่นแล้วบ่ได้กินโดนล่ะ มาอยู่บ้านบ่ได้กินแล้วถ้าเย่บ่ซื้อมาให้กินบ่ได้กิน แม่บ่ได้ไปหาเงินเด้บ่ได้กิน
อ้าว บ่มีแก้วบ่
หมกไก่เด้อนี่เด้อหมกไก่เอาหมกไก่
มันเจ็บแก้ว ว่ามันจะถอนออกบ่ได้ละกู
ใช่เขียวความ
เอาหมก
หรือ
นั่นเดี๋ยว
ไก่
เอาอยากยำเอา
ครับ
สิ ปูรุ่นไหม
แม่กินแล้วเด้อแต่เช้าๆพุ่นกับหมกไก่
มันจะออก ช่วยกันจะอยากวิ่ง หนำตั้งพี่
ซื้องัว
บ่เลี้ยงเด้องูกูบ่ย้าน
วัวไปทั่วนี่
อะไรอะ เอางูเลยไม่ได้มากินหนูกินกระต่าย
อันนี้ก็ชอบของแปลกกันพี่แม็กเหรอ
ไอ้
ไปไปให้ลูกกินนมไป
ไอ้เพจเฟซบุ๊กชื่อเต้าหุ้ยอ่ะ
มึงอย่าท่าขี่เนี่ย
มันก็ดิ้นไอ้ตัวนี้นิ่ง
อ้วนนักโลกกลัวเลยนี่
อืม
โลหนึ่งขีด
หนูหนูแคปบ่ยังก็
หนูแก้
เอิ้นบ่เป็นจักเที่ยแคทบี้แคท
แกดบี้แกดบี้
นี่นี่ดูนี้ดูนี้ลูก
บี้ อันที่ไอ้แพ้เลี้ยงตะกี้หนูแคปเปอร์หรือยังหนูหนูแฮมสเตอร์ตัวน้อยๆ
หนูแฮมสเตอร์ อันนั้นมันตัวน้อย
ม้วนนี้มันตัวใหญ่นี่มันน่ารักนี่ล่ะ
ไอ้ตัวนี้เจ้าของเก่าเขาบอกว่ามันเป็นที่เนื้อเหลือสักอย่างมันไม่มีขนทั่วหน้ามันไม่มีขนเลยเขาก็ดูแลจน
ตามันบ่มีขน
มันมีขน
เหมือนมัน มัน
ตัว
เขาไม่อยากให้ใคร
ออกด้วยมันบ่สูหมู่
นั้นสวยเด้นั่นน่ะ ตัวนี้สวยเด้นั่นน่ะตัวขาวๆนี่สวยเด้นี่
เขา เขาไม่ให้ใครเขาเลี้ยงอยู่ก็เลยให้มา
ตัวนี้เขาบอกว่าสีนี้หายาก
อ่าสวยเด้นั่นน่ะ
ที่แรกเด็กน้อยอยู่เซเว่นข่อยมันสิซื้อแล้วมันบอกว่าแฟนมันย้านเลี้ยงบ่ได้มันก็เลยบ่ซื้อเลี้ยงไปเลี้ยงมามันเพิ่นงามข่อยก็เลยบ่ขายแล้ว
อืมงามเด้นี่
งามก็ได้
หนู หนูแกบบี้เอิ้นถือไป
อืม
โอ้ยเอิ้นดูสิ แกบบี้แกบบี้
ไปไว้หน้า ได้ถ่ายปีว่าไปไว้หน้า
ไปไว้หน้า จะรักษาให้มันกลุ่มลูกเด้อให้ค่าค่อยมากก็สิพอพันพอพันขาย <laughs> นี่วันนี้ล่ะสิพอพันขายกระต่าย
ตัวนี้น่าจะปีแล้ว ไอ้อ้วน ไอ้ฟู
หนูนี่ต่างประเทศเขากินกันหมดเลย
นี่ก็ตาหักกระดอก
แต่หากกว่านี้ยังกินมัน
จับหรือปล่อยจับได้อยู่บ่
โอ้ยยังมาถ่ายหลาย
ปล่อยนี่ล่ะสิรักษา
ถ่ายแต่หนูนี่ยังมาถ่ายคนถ่ายคนถ่ายคนเนาะ งอแงแล้ว
กลางคืนทุกเขาไอ้กี่บอกแบบ
อืม
สวยว่ะอันนี้ตัวผู้หรือตัวเมีย
ตัวผู้ค่ะ
อันนี้ผู้ไข่
อันนี้ชื่อ
ผู้หมดบ่ผู้หมด
ใหญ่
ชื่อ
มีเมีย
มัน
ฟู
อยู่
มีไข่อยู่
ตัวเท่าหรือตัวแม่
อ๋อนั่นไง
ไข่มันย่าง
เหรอ เอามันเป็นจังซี่เหรอ
มีไข่
อืมไข่หำมัน
อ๋ออยู่ก้นอยู่ใต้ก้นเลย
ไข่
อันนี้ไข่หำได้นี่ไข่
อืม อันตัวเท่าอันเท้าขาวเนี่ยตัวแม่หรือตัวผู้
ตัวแม่
ตัวแม่
ตัวนี้ตัวแม่ตัวนี้ตัวผู้
เออเดี๋ยวมันก็จะออกลูกมันบ่แม่นมันมีลูกอยู่บ่
เพราะว่ามันม่านได้นั่นเจ้าเบิ่งท้องแต่ว่ามันม่านบ่
แม่ก็ว่าท้องใหญ่เนาะ
อือ แม่มันบ่เชื่อข่อย
มันอ้วน
มันไล่เซิงกันซุมื้อ
มันอ้วนเฉย
มันท้องถ้ามันอ้วนมันก็ต้องอ้วนคออ้วนอะไรด้วย
ไม่หรอกถ้ามันผสมพันธุ์ ถ้ามันผสมพันธุ์มันก็ต้องมันก็ต้อง
เบิ่งติล่ะมันใหญ่แต่ท้องเอาเบิ่งติล่ะ
มีลูก
ท้องเก่งๆอยู่ว่ามัน
อืม
ใช่แม่จะจับดูถ้ามันนั่นมัน
สิมันมาก
มันจะมีเป็นก้อนๆอยู่ที่ท้องอ่ะ
เล็บมันคมเด้อตัวนี้
ไม่ได้ตัดเล็บให้มัน
เนี่ย บ่จับแล้วเนาะค้ำซื่อๆบ่ลูบบ่แม่นว่าสิไปบีบ
ไอ้ตัวนี้คือตัวอะไร
แม่นมันเป็นก้อนๆนี่
อืม
โอ้โห
ตัวสวยนะเนี่ยตัวนี้ตัวสวยเลยนี่สีงามเลยนี่
นี่เห็นบ่ท้องแปะๆออกข้างนี่แม่น
แม่นน่ะม่านท้องคืองัวนี่ล่ะลูก ตอนนั้นเด็กบ่คือบ่เข้าใกล้หมู่
ตอนนั้นมันเอ๋อ มันมักจูบบักนี่กัด
เขาบ่ให้ใกล้หมู่ เดี๋ยวมันไปอ่ะ
ถ้าแกดบีอยู่นำกันมันสิมีมีจ่าฝูงตัวเดียว
ตัวแล้วมันกัดคนคือตัวนี้
อุ้ยระวังแมวแล้วมันย่างไปหาแมวเลยนะ
เฮ้ยแมวแมวมันจ้อง มึงดูหน้ามัน
<laughs> ไอ้ตัวนั้นก็ไม่ได้เลี้ยง
จะกัดแล้วจะกัดแล้ว
<laughs>
เอาหมู
มอมแมมอันนี้ชื่อมอมแมม
ตัวนั้นก็มางามตัวงามบักงัด
ลูกสาว
มันขนฟู
สวนสัตว์มาเปิด
มันบ่คือหมู่
ไอ้นี่มันฟู
เฮ้ย ให้พ่อรับเลี้ยงต่อ
โอ้ไข่
พ่อรับเลี้ยงต่อให้ลูกเด้อ